ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเกม Line Rangers นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทุบดาวตกกันนะครับ ผมมีทั้งหมด 62 ก้อนมั้ง เพราะว่าผมมีค้อนหมด 620 อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ มา ลุ้นว่ะ อยากได้พันบี้กับกบ9ดาว โอ้ได้สีชมพู2อัน มีลุ้นว่ะพันบี้เปล่าพันบี้เปล่า เราไปสีฟ้ากันก่อนดีกว่า มาไล่เลย โอ้ โหกบม่วงเฮ้ยกบดำดิ ถือว่าโอเค โอ้2ตัว สวยๆมี10ใบ เอามาเปิดตู้บินดีไหมหรือจะเก็บไว้โคโรโบเดินหน้าดี คืออยากได้บินดุมากแล้วเมื่อวานผม หยอดไปแล้วทั้งหมด 1,800 รูบี้นะฮะไม่ออกนะครับแต่ว่าถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวเอามาไว้ตอนช่วงท้ายแล้วกันว่า ความเกลือของผมนี่มัน ที่สุดจริงๆโอ้ยได้กบดำเยอะมากเลยอะ โอ้โห คือไม่มีตัวปั้นแล้วตอนนี้ โอ้10ตัวเยอะมากเลยว่ะ ไหนไหนนะขอ พันบี้หรือรางวัลที่1เพราะว่าอันนี้มา ลุ้นกัน ปุ้ง โอ้ได้กบ9ดาวตัวเดียวเซ็งจังมา ปัง ได้ผลนก โอ้18ตัว ปะ เรามีตัวที่อยากจะอัพอยู่พอดีเลยก็คือบาวล็อก ถึงเวลาบาวล็อกแล้ว มันบาวล็อก9ดาวกันดีกว่า ยัดเลยครับยัดเลยครับ เสียใจอะผมอยากได้พันบี้ครั้งก่อนผมก็ได้พันบี้มา ครั้งนี้ไม่ได้ดวงไม่ดีเลย เซ็งจังไหนว่ากบ9เอ้ยกบ8ดาว นะ8ดาวอยู่ไหน เรนเจอร์เยอะมากไม่ถือจะหน่อยแล้วช่วงนี้ สุดบาล็อก9ดาวแล้ว เรนเจอร์ตัวแปลกตัวต่อไปมาตรงนี้ ประหยัดตังค์ไม่ต้อง1,000 กว่าบาทตอนแรกว่าจะซื้อกบ9ดาวเพิ่ม เพราะแบบอยากได้มากก็คิดในใจเอ้ยฉันจะเปิดดาวตกได้ไหมวะสรุปเปิดได้เว้ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะเปิดมากี่ใบเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม Gacha กันบินดูกันดีกว่า เรียบร้อยวาวล็อก9ดาวแม็กโอ้โห เดี๋ยวต้องหาเกมใหม่ลงเกมมันไม่สุด สวยจริงๆมาดูดิ 52 ใบนะฮะ จะมาดูซิว่าฉันจะได้ไหม กับโคนี่คุนะฮะ เจอตัวสุดท้ายที่ผมขาดอีกที หรือได้แซลลี่ โคนี่นะ คนเข้าเซิร์ฟเยอะไง มันก็เลย หมุนติ้วๆเลยนะนี้ โอ้โหคิลเลอร์ไม่เอาสิ เอาคนที่ชอบสีชมพูเหมือนกัน ชอบสีชม ไม่นะ โอ้ ผมไม่รู้ว่าต้องหากับโคนี่คุ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวจะมี อีก ID รองที่ผมจะไปทุบอีกนะครับ แล้วก็เป็นที่ผมเปิด Gacha ไปเมื่อวานนะครับ ก็ติดตามชมได้ในต่อไปเลยนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับผม